บุญและบาปคือสิ่งที่ติดตามมนุษย์ไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็หนีไม่พ้นผลแห่งการกระทำของตนเอง ไม่ว่าจะศาสนาใด หลังความตายก็ต้องไปที่เดียวกันทุกศาสนา ไม่มีข้อยกเว้น สวัสดีครับผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้กระผมจะนำเสนอเรื่อง บาปบุญคุณโทษ มาให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ บุญคือพลังแห่งความดี เกิดจากการทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เป็นแสงสว่างที่คอยนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง บาปคือพลังแห่งความชั่ว เกิดจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ พูดโกหก ทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าจะทางกาย วาจา ใจ จะเป็นเงามืดที่คอยฉุดรั้งชีวิตให้ตกต่ำ บุญเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข บาปเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์ เราหว่านเมล็ดใดก็ต้องเก็บเกี่ยวผลของเมล็ดนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ทำกรรมใดไว้ ดีก็ได้รับผลดี ชั่วก็ได้รับผลชั่ว ไม่มีใครลบล้างแทนกันได้ บางคนทำดีแล้วไม่เห็นผลทันที อย่าเพิ่งสงสัย เพราะผลบุญอาจรอเวลา เช่นเดียวกับบาปที่บางครั้งเงียบ แค่รอวันส่งผล แต่ส่งผลแน่นอน ดังนั้นในแต่ละลมหายใจ เราควรถามตัวเองว่ากำลังสร้างบุญหรือสร้างบาปอยู่กันแน่ บุญและบาปไม่ได้ติดตามเราเพียงชาตินี้ แต่จะตามไปทุกภพทุกชาติ สิ่งที่จะหนีไปไม่ได้ คือแรงของกรรมที่เราทำ คำว่ากรรมไม่ใช่ว่ามีแต่กรรมชั่วอย่างเดียว คำว่ากรรมคือการกระทำของเรา อยู่ที่เราจะเลือกว่าจะทำดีหรือชั่วเท่านั้นเอง เพราะกรรมคือตัวเราเป็นคนทำคนสร้างมันขึ้นมา ไม่สามารถที่จะแบ่งบุญแบ่งบาปให้ใครต่อใครได้ ใครทำคนนั้นก็ต้องรับผลของการกระทำของตน อย่างเลี่ยงไม่ได้ อย่างคำว่า อันว่าบุญบุญนี้ ไม่มีใครปันแจก มันไม่แหกออกได้ เหมือนไม้ผ่ากลาง เปรียบเหมือนเรากินข้าว เรากินเราก็อิ่ม มันไม่ไปอิ่มท้องคนอื่นที่ไม่กิน ฟังจบแล้ว หวังว่าทุกๆท่าน คงได้อะไรไป ไม่มากก็น้อยจากเรื่องนี้นะครับ คนไทยเราเชื่อเรื่องการทำบุญอุทิศส่วนกุศล อุทิศให้แก่ปู่ย่าตายายหรือผู้ล่วงลับ แต่คำถามคือ เขาจะได้รับจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงอุบายที่ให้เราทำบุญเท่านั้น สวัสดีครับผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กระผมจะนำเสนอ เรื่องการทำบุญ อุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้น เขาจะได้รับหรือว่าไม่ได้รับ พระพุทธศาสนาสอนว่า บุญเป็นของส่วนตัว ใครทำคนนั้นย่อมได้ผล แต่เมื่อเราตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ ถ้าวิญญาณนั้นยังอยู่ในภพภูมิที่รับได้ เช่นภูมิเปรตหรือวิญญาณที่ยังเวียนว่าย เขาจะได้รับบุญ เหมือนเราแบ่งอาหารให้คนหิว แต่ถ้าวิญญาณไปเกิดใหม่แล้ว หรืออยู่ในภพภูมิที่ไม่สามารถรับได้ บุญที่เราทำก็จะย้อนกลับมาหาเราเอง ดังนั้นบุญจึงไม่เคยสูญเปล่า การอุทิศบุญไม่ใช่เพียงอุบาย แต่เป็นการกระตุ้นให้เราทำความดี เราได้บุญเอง และยังมีโอกาสส่งต่อให้ผู้ล่วงลับด้วย เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เราทำบุญ อย่าลืมตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ ถึงเขาจะได้รับหรือไม่ก็ตาม แต่ตัวเราเองย่อมได้บุญแน่นอน และนี่คือเครื่องเตือนใจว่า ชีวิตไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่าประมาท บุญและอานิสงส์จากการช่วยเหลือสัตว์ ทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ล้วนอยากมีความสุข และไม่อยากมีความทุกข์ การช่วยเหลือสัตว์จึงเป็นการสร้างบุญที่บริสุทธิ์ เพราะเราให้สิ่งที่เขาต้องการที่สุด คือ ความเมตตา ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหาร การช่วยเหลือสัตว์ที่บาดเจ็บ หรือแม้แต่การให้ที่พักพิงเล็กๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเมตตาธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีเมตตาย่อมมีอายุยืน สุขภาพดี อานิสงส์จากการให้อาหารสัตว์ คือการได้มาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ไม่อดอยาก ไม่ขัดสน อานิสงส์จากการช่วยสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ คือการได้พ้นภัย แคล้วคลาดอันตราย เหมือนเราเคยช่วยชีวิตเขา ชีวิตเราก็ได้รับการคุ้มครองเช่นกัน ทุกเมล็ดข้าว ทุกหยดน้ำ ที่เราแบ่งปันให้กับสัตว์ คือบุญกุศลที่สะสมอยู่ในใจ และเมื่อถึงวันที่เราต้องเผชิญทุกข์ บุญแห่งความเมตตานี้ จะย้อนกลับมาช่วยคุ้มครองเราเอง เพราะชีวิตที่ให้ผู้อื่นรอด ย่อมเป็นชีวิตที่ได้รับความอยู่รอดเช่นกัน ทำบุญไม่จำเป็นต้องเข้าวัดอย่างเดียว ที่ไหนก็ทำได้ ขอแค่เพียงใจเราเป็นกุศล และบริสุทธิ์ใจ บุญนั้นจะส่งผลกลับมาแน่นอน บุญและอานิสงส์จากการปล่อยสัตว์ ทุกชีวิตรักอิสรภาพ ไม่มีใครอยากถูกพันธนาการ ไม่มีใครอยากถูกกักขัง การปล่อยสัตว์จึงเป็นการให้ชีวิตใหม่ และเป็นบุญใหญ่ที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ เมื่อเราเห็นสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า หรือสัตว์ที่ติดอยู่ในความทุกข์ แล้วเราช่วยปล่อยเขาให้เป็นอิสระ อานิสงส์ที่ได้รับคือความยืนยาวของชีวิต พ้นจากโรคภัย และผ่านเคราะห์กรรมหนัก จากร้ายจะกลายเป็นดี ในพระไตรปิฎกได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดช่วยชีวิตผู้อื่น ผลบุญนั้นจะย้อนกลับมาช่วยชีวิตตนเอง ดังนั้นการปล่อยปลา ปล่อยนก หรือปล่อยสัตว์ที่ลำบากนั้น ไม่ใช่เพียงการทำบุญธรรมดา แต่คือการสร้างเมตตาให้กว้างใหญ่ เชื่อมโยงถึงสรรพชีวิตทั้งหลาย และเมื่อต้องถึงวันที่เราเผชิญทุกข์ ผลบุญจากการปล่อยสัตว์นั่นแหละ จะช่วยคลายเคราะห์ ลดภัย ทำให้ชีวิตเราได้พบทางรอดเช่นกัน เพราะการให้อิสรภาพ คือการมอบพรอันประเสริฐ ที่ย้อนกลับมาคุ้มครองชีวิตเราเอง บุญและอานิสงส์จากการให้ทาน ทุกการให้คือการแบ่งปัน ทุกการแบ่งปันคือการสร้างบุญ การให้ทานไม่จำเป็นต้องรอให้รวย เพียงแค่ให้ด้วยใจเมตตา ก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่แล้ว การให้ทานมีหลายรูปแบบ ให้ข้าว ให้น้ำ ให้อาหาร ให้ความรู้ ให้คำแนะนำ หรือแม้แต่ให้รอยยิ้ม ไม่ว่ากับคนหรือกับสัตว์ ก็เป็นทาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทานที่ให้ด้วยเมตตาย่อมเกิดอานิสงส์ไม่สิ้นสุด อานิสงส์จากการให้ทานทำให้ชีวิตไม่ขัดสน มีทรัพย์สมบัติพอเพียง มีเพื่อนฝูงและผู้คนคอยเกื้อหนุน ผู้ให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมมีความสุขใจ และได้ความเมตตาจากคนรอบข้างตอบแทน ดังนั้น ไม่ว่าเราจะให้สิ่งใด ถ้าให้ด้วยใจเมตตา สิ่งนั้นจะกลับกลายเป็นบุญอันประเสริฐ เพราะการให้ไม่ได้ทำให้เราขาด แต่ทำให้เรามีมากขึ้น ทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า หมั่นทำทาน นั่นคือกองบุญที่จะตามเราไปทุกๆที่ ไม่ว่าจะชาตินี้ หรือชาติหน้า มันก็จะอยู่กับเราไปตลอดกาล บุญจากการดูแลพ่อแม่ พ่อแม่คือผู้ให้กำเนิด พ่อแม่คือผู้เสียสละ ไม่มีใครรักเรามากเท่าท่านอีกแล้ว การดูแลพ่อแม่คือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมนุษย์ แม้จะสร้างวัดใหญ่โต แม้จะทำบุญมากมาย แต่หากทอดทิ้งพ่อแม่ บุญนั้นย่อมไม่สมบูรณ์ อานิสงส์จากการดูแลพ่อแม่ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงานก้าวหน้า ครอบครัวมีความสุข ผู้ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ย่อมมีผู้คนเมตตา มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ และพบเจอแต่สิ่งดีงามในชีวิต ดังนั้น ทุกครั้งที่ได้ดูแลท่าน ไม่ว่าจะด้วยแรงกายหรือแรงใจ จงทำด้วยความกตัญญู เพราะบุญจากการบูชาพ่อแม่ คือบุญที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าการบูชาสิ่งใดทั้งหมดในโลกใบนี้ บุญจากการรักษาศีล ศีลคือเกราะคุ้มครองชีวิต ศีลคือเครื่องประดับที่งดงามกว่าทรัพย์สมบัติใดๆ การรักษาศีลคือการควบคุมกาย วาจา และใจ ไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่น ศีลห้าคือพื้นฐานของชีวิตที่ดี ใครรักษาได้มั่นคง ย่อมมีจิตใจสงบและไม่ถูกครอบงำด้วยบาปกรรม อานิสงส์จากการรักษาศีลทำให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัย มีสุขภาพแข็งแรง และมีจิตใจผ่องใส ผู้มีศีลย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหลาย และเมื่อตายไปก็จะได้ไปสู่สุคติภูมิที่สูงกว่า ดังนั้น ศีลคือรากฐานของทุกบุญ หากเรามีศีล บุญใดที่ทำย่อมงอกงามทวีคูณ และเป็นเกราะป้องกันเรา และจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่มีวันสิ้นสุดในเส้นทางชีวิตของเรา หลายครั้งเราเลือกที่จะทำดี เพราะเราเชื่อว่าความดีจะนำสิ่งดีๆกลับมาหาเรา แต่ความจริงของโลกใบนี้ ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะเป็นเช่นนั้น หลายคนยอมเสียสละเวลา เสียสละแรงกาย แรงใจ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มกำลัง เพียงหวังว่าความดีที่ทำจะสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับใครสักคน แต่บางครั้งสิ่งที่ได้กลับมา กลับไม่ใช่คำขอบคุณ กลับไม่ใช่ความจริงใจ กลับไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แท้จริง หลายครั้งที่เราเอาความเชื่อใจ มอบให้กับใครบางคน สุดท้ายเขากลับใช้ความเชื่อใจนั้นเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ หลายครั้งที่เราเอาความเมตตาให้อย่างไม่ลังเล สุดท้ายเขากลับมองความเมตตานั้นเป็นจุดอ่อนที่จะเอาเปรียบ และหลายครั้งที่เราเอาความดีที่มีทั้งหมดไปเป็นสะพานให้คนอื่นก้าวเดิน แต่พวกเขากลับใช้สะพานนั้นเหยียบย่ำเราโดยไม่สนใจ ความจริงก็คือ ในสังคมทุกวันนี้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นคุณค่าในความดีของเรา บางคนมองมันเป็นเพียงช่องโหว่ เป็นเพียงทางลัดให้เขาหากิน และบางคนยังใช้ความดีของเราทำร้ายเราด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างนั้นอย่าลืมว่า ความดีไม่เคยผิด สิ่งที่ผิดคือ คนที่ใช้ความดีของเราไปในทางที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอย่าหยุดที่จะทำดี แต่อย่ามอบความดีทั้งหมดจนลืมปกป้องหัวใจของตัวเอง ให้ความดีของเราเป็นสิ่งที่เรายืนหยัด แต่จงใช้สติคอยมองให้เห็นว่า ใครคือคนที่ควรได้รับความดีนั้นจริงๆ เพราะในโลกที่โหดร้าย การทำดีโดยไม่รู้จักป้องกันตัวเอง อาจกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทำร้ายเรา จงเชื่อมั่นว่าความดีจะยังคงเป็นเกราะป้องกันของเราเสมอ แม้ใครบางคนจะไม่เห็นคุณค่า แต่สุดท้ายแล้ว ความดีที่แท้จริงจะยังคงอยู่กับเรา และปกป้องเราได้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ และเหนือสิ่งอื่นใด อย่าลืมทำดีกับตัวเองให้มากที่สุด เพราะคนที่ควรค่าแก่ความดีของเรา ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือตัวเราเอง ไม่ต้องห่วงว่าคนที่เอาความดีที่เรามอบให้กลับมาทำร้ายเรา คนคนนั้นจะได้รับคืนเป็นร้อยเป็นพันเท่าอย่างแน่นอน เรื่องคนไม่จริงใจ ในเส้นทางชีวิตของเรา เรามักจะพบเจอผู้คนมากมาย บางคนเดินเข้ามาหาเราเพราะความจริงใจ แต่ก็มีอีกหลายคนที่เข้ามาเพราะผลประโยชน์ที่แอบซ่อนอยู่ เขาอาจจะยิ้ม อาจจะพูดจาดี อาจทำให้เรารู้สึกว่า นี่แหละคือเพื่อนแท้ แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังรอยยิ้ม เขาอาจกำลังนับผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้จากเรานั่นเอง เราเชื่อใจ เรามอบใจ เราให้สิ่งที่ดีที่สุดที่มี แต่เมื่อถึงวันที่เขาได้ในสิ่งที่ต้องการ เขากลับหายไป เหลือไว้เพียงร่องรอยของความผิดหวัง สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่การสูญเสียเงินทอง ไม่ใช่การเสียแรงหรือเวลา แต่คือการสูญเสียศรัทธาในความจริงใจและไว้ใจของมนุษย์ และเมื่อเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆ หัวใจของเราก็เริ่มเหนื่อย เริ่มระแวง เริ่มไม่กล้าเปิดรับใครอีก แต่ขออย่าลืมว่า ไม่ใช่ทุกคนบนโลกใบนี้ จะเข้ามาเพียงเพื่อหาผลประโยชน์ ยังมีบางคนที่จริงใจ ยังมีบางคนที่พร้อมอยู่เคียงข้างเรา ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แม้จะมีน้อยแต่ก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้น อย่าใช้เหตุการณ์เลวร้ายมาปิดกั้นหัวใจตัวเอง แต่จงใช้มันเป็นบทเรียน ว่าเราควรมอบความดีให้กับใคร โลกใบนี้เต็มไปด้วยทั้งความจริงใจและความหลอกลวง หน้าที่ของเราไม่ใช่การหยุดทำดี แต่คือการทำดีอย่างมีสติ และรู้ว่าใครคู่ควรที่จะได้รับความดีนั้น และอย่าลืมว่า ต่อให้โลกทั้งใบจะไม่จริงใจกับเรา แต่ก็ยังมีคนหนึ่งที่ไม่เคยทรยศ และคนนั้นก็คือตัวเราเอง เรื่องความไว้ใจที่แตกสลาย ความไว้ใจเป็นสิ่งล้ำค่า มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แต่มันสร้างขึ้นจากเวลา จากการพิสูจน์ และจากหัวใจที่เปิดกว้าง แต่เมื่อใดก็ตามที่ความไว้ใจถูกทำลาย มันก็เหมือนแก้วที่แตกละเอียด ต่อให้เก็บชิ้นส่วนมาประกอบใหม่ มันก็ไม่มีวันเหมือนเดิม หลายครั้งเราเชื่อใจผิดคน เราเปิดใจให้คนที่ไม่คู่ควร สุดท้ายเขากลับใช้ความไว้ใจนั้นเป็นมีดแทงเราอย่างเจ็บปวด อย่าให้ความผิดพลาดทำให้เราเลิกเชื่อใจ แต่จงเรียนรู้ว่าใครสมควรได้รับความไว้ใจของเรา เพราะไม่ใช่ทุกคนที่ยิ้มจะจริงใจกับเราเสมอไป เรื่องการช่วยเหลือที่ย้อนกลับมาทำร้าย เราเคยช่วยใครสักคนด้วยความเต็มใจ ทั้งแรงกายแรงใจและเวลา เพียงเพราะเชื่อว่าการช่วยเหลือคือสิ่งดี แต่ความจริงก็คือ บางคนไม่ได้มองว่าเรากำลังช่วยเขา แต่กลับคิดว่าเรามีหน้าที่ต้องช่วย และยิ่งไปกว่านั้น บางคนยังใช้ความช่วยเหลือของเราเป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์ เราเหนื่อย เราเจ็บ และบางครั้งเราถูกหักหลัง จากคนที่เราเคยยื่นมือไปหา อย่าหยุดช่วยเหลือ แต่จงเลือกช่วยในแบบที่ไม่ทำร้ายหัวใจตัวเอง เพราะการทำดีต้องมาคู่กับสติ ไม่ใช่ทำดีจนถูกคนอื่นนำไปใช้ทำร้ายเราเอง เรื่องความรักที่ไม่จริงใจ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เจ็บปวดได้มากที่สุด หลายครั้งเรามอบความรักทั้งหมดให้ใครบางคน ด้วยความเชื่อใจและด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ แต่เขากลับรักเรา เพราะสิ่งที่เรามี ไม่ใช่เพราะเราเป็นเรา เมื่อวันที่สิ่งเหล่านั้นหายไป ความรักของเขาก็หายไปพร้อมกัน เหลือไว้เพียงเราที่ยังยืนอยู่ท่ามกลางซากความรู้สึก อย่าเสียใจที่ใครบางคนไม่รักเราอย่างที่เรารัก แต่จงขอบคุณที่เขาสอนให้เรารู้ว่า ความรักที่แท้จริง คือการรักตัวเองให้เป็น ก่อนจะรักคนอื่น